สวัสดีครับ อันนี้คือกรองโซล่าหรือกรองดีเซลนะครับ เป็นของตีเพชรนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนทุกหมื่นกิโลนะครับ อ่าอันนี้ก็ได้เปลี่ยนไปแล้วตอนหมื่นโลแรกนะครับ อันนี้คือเครื่องยนต์ isuzu นะครับ สามพันนะครับ ก็อันนี้กรองนะครับ เป็นงานตีเพชรนะครับ แท้ตีเพชรนะครับ ก็อันนี้สองหมื่นโลแล้วนะครับ ผมเปลี่ยนไปแล้วตอนหมื่นโลนะครับ ก็ค่อนข้างดำนะครับ ผมจะเปลี่ยนทุกหมื่นโลนะครับ ผมถือว่าผมไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับ ราคาหลักร้อยก็ซื้อเปลี่ยนไปเถอะนะครับ อ่า ต้องบอกก่อนว่าอันนี้นะครับ เป็นกิ๊บนะครับสองตัวนะครับ มีสายสองเส้นนะครับ สายน้ำมันเข้าแล้วก็ไหลเข้าไปในปั๊มนะครับ นี่นะ แล้วก็เราก็แกะกิ๊บแล้วก็ดันมันลงไปนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ ทั้งสองอันเลยนะครับ จากนั้นนะให้เราดึงปลั๊กนะปลั๊กจะมีสองปลั๊กนะครับ บนกับล่างนะครับ แล้วก็ยกกองขึ้นตรงๆนะครับ ก็หลุดแล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็ใครที่จำสายไม่ได้ก็ mark ไว้นะครับ จริงๆผมจำได้แต่ผมจะ mark ไว้ให้ดูเฉยๆนะครับ อ่า แล้วเราก็ไปถ่ายเทน้ำมันทิ้งนะครับ หมุนฝานะครับ หมุนปกติเลยนะครับ นี่นะครับ จะต่างจากโตโยต้านะครับ โตโยต้าจะมีสายเยอะกว่านะครับ อันนี้มีเศษเหล็กด้วยนะครับ สังเกตดีๆนะครับเนี่ยมีผงเหล็กด้วยนะครับ ผมถึงตัดสินใจเปลี่ยนทุกหมื่นโลนะครับ เพราะว่าผมเปลี่ยนเองได้ผมไม่เดือดร้อนนะครับ จริงๆหมื่นโลแรกดำกว่านี้นะครับ อันนี้ถือว่าไม่ดำมากนะครับ นี่นะครับผม ก็ถือว่าไม่ดำมากนะครับ ผมเติม ผมเติมแต่น้ำมันหอยนะครับ ตั้งแต่รถป้ายแดงเลยนะครับ ตอนนี้รถวิ่งไปสองหมื่นโลแล้วยี่สิบเดือนแล้วนะครับ ก็ยังเติมแต่เชลนะครับหานี้กรองใหม่ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็จะมี O-ring ให้นะครับ O-ring ขอบฝานี่นะครับ เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ล้างทำความสะอาด เพราะว่าผมไม่มีปั๊มลมแต่ผมเช็ดทำความสะอาดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวถ่ายน้ำมันออกนะครับ ก็สามารถถ่ายได้นะครับ นี่นะครับผมแล้วก็หมุนเข้าไปเลยนะครับ หมุนปกติเลยเขาจะมี mark ของเขานะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า mark ให้แน่นนะครับ หมุนให้สุดนะครับ นี่แล้วเราก็นำไปใส่กันเลยนะครับ เสียบปลั๊กล่างก่อนนะครับ แล้วก็เสียบสายเสียบสายสองเส้น แล้วก็เสียบปลั๊กบนนะครับ นี่นะครับผม มันก็จะเป็นร่องอย่างนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปแล้วก็กดลงไปนะครับ อ่า ก็จะแน่นนะครับ แน่น จากนั้นนะครับ ให้เราเสียบปลั๊กเสียบสายให้เรียบร้อยแล้วก็เสียบกิ๊บนะครับ แยกไปเรื่อยๆนะครับ มันจะนิ่มๆนะครับ แยกไปจนกว่ามันจะแข็งตึงมือนะครับ ก็คือมันจะปั๊มน้ำมันมานะครับ แยกไปเรื่อยๆ ประมาณนี้นะครับ อ่า แยกแยกแยกไปนะครับ เริ่มตึงแล้วนะครับ นี่ก็เริ่มตึงแล้ว อ่า นะครับผม แยกไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราไปสตาร์ทรถนะครับ สตาร์ทติดระดับไม่ต้องตกใจนะครับ หรือว่าสตาร์ทไม่ติดก็ไม่ต้องตกใจนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ลองสตาร์ทดูนะครับ อ่า นี่นะครับ ไม่ติดนะครับ ให้เรามาแยกใหม่นะครับ ไม่ต้องตกใจก็แยกไปเรื่อยเลยนะครับ แยกไปจนมันตึงอีกนะครับ แล้วก็ไปสตาร์ทใหม่นะครับ อ่า ไปสตาร์ทใหม่ นี่นะครับผม ใครที่อยากหาวิธีเปลี่ยนก็ลองทำตามได้นะครับ ถ้าไม่ละเอียดเดี๋ยวรอบหน้าผมจะทำให้ใหม่นะครับ อันนี้ไม่ติดนะครับ เราก็เดินไปแยกใหม่นะครับ แยกไปเรื่อยๆอีกนะครับ นี่นะครับผม ถ้าคลิปนี้ไม่ละเอียดพอเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำใหม่นะครับ อ่า เดี๋ยวอีกสามหมื่นโลผมจะทำให้ใหม่นะครับ นี่นะครับผม ก็แยกไปเรื่อยๆ แล้วก็มาสตาร์ทนะครับ นี่นะครับผมสตาร์ทติดแล้วนะครับ อ่า สตาร์ทติดแล้ว หรือถ้ามันติดแล้วมันดับก็ลงไปแยกใหม่นะครับ อ่า นี่นะครับผม ก็ตัวนี้นะครับ แยกเปลี่ยนกรองเรียบร้อยนะครับ ห้องเครื่องก็ยังไม่ค่อยได้ล้างเลยนะครับ ไม่ได้ล้าง เดี๋ยวมีเวลาหมดฝนว่าจะล้างนะครับ นะครับผม นี่นะครับ ก็ได้นะครับ ก็ลองเบิ้ลดูนะครับ อ่า ลองขับใช้งานดูนะครับ ผมจะตัดสินใจเปลี่ยนทุกหมื่นโลนะครับ อ่า อันนี้ก็เปลี่ยนครั้งที่สองแล้วนะครับ สองหมื่นโลนะครับ ก็เปลี่ยน ใครจะว่าไงไม่รู้นะครับ แต่ผมจะเปลี่ยนทุกหมื่นโลนะครับ เพราะว่าราคามันหลักร้อย ก็ฝากผลิตภัณฑ์ Contact Cleaner ไว้ด้วยนะครับ ล้าง Air โฟร์ ไล่ความชื้น ล้างบอร์ด ล้างอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อ่า ก็ขอฝากตะกร้าไว้ด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีชุดไขควงชุดเล็กหลากหลายหัวด้วยนะครับ อ่า สามารถกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ ถือเป็นการสนับสนุน support ผมไปในตัวด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับผม ต่อมานะครับ อีกตะกร้าหนึ่งนะครับ ก็จะมีมัลติมิเตอร์นะครับ ดิจิตอลนะครับ มีหลากหลายฟังก์ชันนะครับ อ่า มีหลากหลายฟังก์ชันให้เลือกวัดนะครับ เป็นตัวที่ผมใช้เองนะครับ ใช้จริงนะครับผม นอกจากนี้ยังมีเทอร์โมมิเตอร์แบบเป็นเลเซอร์นะครับ ไร้มือสัมผัสนะครับ ก็วัดได้หลายอุณหภูมิเลยนะครับ ผม อ่า ก็ซื้อมาใช้งานได้หลากหลายอเนกประสงค์เลยนะครับ ก็ขอฝากตะกร้าด้วยนะครับ อ่า นี้ก็สตาร์ทเครื่องแล้วก็ลองดับดูนะครับ แล้วก็ลองสตาร์ทใหม่นะครับ อ่า นี่นะครับผมก็ใช้ได้นะครับผม ก็กรองตีเพชรนะครับ ราคาหลักร้อยนะครับ หรือแท้ isuzu ก็ราคาหลักร้อยเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นแท้ตีเพชรนะครับ ก็กดมาในแอปส้มนะครับ ก็ใครที่จะเปลี่ยนก็ลองเปลี่ยนตามผมได้นะครับผม อ่า หลังจากที่เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเอาน้ำราดราดล้างๆไว้ด้วยนะครับผม ล้างคราบดีเซลอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ ก็ล้างไว้เลยนะครับ นี่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีเปลี่ยนกรองดีเซล เดี๋ยวสามหมื่นโลเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใหม่นะครับ ผมเติมแค่ปั๊มหอยเท่านั้นนะครับ ไม่เคยเติมปั๊มอื่นเลยนะครับ นี่นะครับผม ผมมั่นใจในปั๊มหอยนะครับ ผมก็จบงานนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ขอบคุณครับ